สวัสดีครับวันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับกับผม Mister K วันนี้ครับผมจะมาลงด่านของบอสลูฟี่ครับซึ่งเป็นลูฟี่ Demon Lord ครับให้รับชมกันนะครับซึ่ง บอสลูฟี่ตัวละครนี้ครับเป็นด่านที่ผมคิดว่าค่อนข้างจะยากมากๆเลยนะ แล้วก็ด่านของบอสลูฟี่ Demon Lord ตัวละครนี้ครับค่อนข้างจะอวยตัวละครใหม่มากๆครับเพราะฉะนั้นครับถ้าใครครับที่มี S ร่างใหม่ หรือพวกอืม อาคาอินุสีม่วงหรือบุลเลตครับจะผ่านด่านนี้ได้ง่ายมากๆเลย ซึ่ง S ผมก็ไม่มีอาคาอินุสีม่วงผมก็ไม่มี บุลเลตผมก็ไม่มี ซึ่งทำให้การผ่านด่านนี้ครับของผมเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ในโหมด hard mode มากๆครับ และผมก็ได้ทีมทีมนี้ครับเป็นทีมของไคโดนะครับ ซึ่งทีมไคโดทีมนี้ครับก็จะประกอบด้วยตัวแรกครับคือไคโดครับเป็นกัปตันไคโดครับ แล้วก็ไอ้เจ้ามาเจลนครับเป็น หก ดาวบวกครับเอาไว้ติดพิษนะครับ ซึ่งถ้าคุณไม่มีร่าง หก ดาวบวกครับจะเอาร่าง ห้า ดาวที่เป็นพวกตัวฟงตัวฟรีมาใส่ก็ได้ครับ แต่จะต้องยื้อ turn นานหน่อยครับกว่าจะตายนะ เพราะไอ้เจ้ามาเจลานหกดาวบวกครับจะมีพิษที่ร้ายแรงกว่าพวก ห้า ดาวหรือตัวฟรีธรรมดานะครับ ถ้าคุณจะเปลี่ยนตัวเป็นตัวอื่นก็ได้ แต่คุณต้องยื้อ turn นานกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ชิราโฮชิ and มันเชอรี่ครับผมเอามาไว้ฮิวเลือดครับ แล้วก็กดสลับตัวครับ เพราะ skill ในการกดสลับตัวของมันนั้นทำการล้าง buff ปิดกั้นไม้ตายครับ ลงหนึ่ง turn นะครับ ต่อการกดหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ไอ้เจ้าเอเนลหกดาวบวกครับ ก็เอามาไว้ฟ้าผ่าครับ แล้วก็คาตาคุริครับ เอามาไว้ buff ครับ ก็เอามาไว้ buff damage ครับ ตอนตีบอสนะครับ ซึ่งเอเนลกับคาตาคุริเปลี่ยนไม่ได้ครับ ชิราโฮชิก็เปลี่ยนไม่ได้ครับ เปลี่ยนได้แค่ไอ้เจ้าแมจแลนนะครับ ทีมนี้นะสำหรับทีมนี้นะครับ ถ้าเป็นทีมอื่นอาจจะเปลี่ยนได้แต่ทีมผมเนี่ยผมคิดไม่ออกนะว่าจะเปลี่ยนตัวละครไหนดี ยิ่งไอ้เจ้าเอเนลกับคาตาคุริเนี่ยคือ key หลักเลยครับ ถ้าคุณไม่มีเจ้าสองตัวนี้ damage ไม่พอตอนจบนะครับ ซึ่งทีมนี้ผมจะใช้เพื่อนเป็นชิราโฮชิ and มันเชอรี่นะครับ ด่านนี้ค่อนข้างจะยากครับ ยากมากๆเลยเป็นด่านบอสที่ยากสุดๆไปเลย ซึ่งของเซิร์ฟเวอร์ Japan ครับ ตอนที่เขามามันมีไอ้เจ้าคาตาคุริหกดาวบวกมา คาตาคุริหกดาวบวกครับ เป็นตัวละครสำคัญเลยนะครับ ที่สามารถทำให้คุณผ่านด่านของลูฟี่ด่านนี้ได้อย่างง่ายดายครับ ซึ่งของเซิร์ฟเวอร์ global ยังไม่มาครับ อาจจะต้องรออีกสัก ห้าหก วันครับ กว่าจะมานะครับ แต่ในช่วงตอนนี้ที่มันยังไม่มาเนี่ยทำให้ด่านนี้ผ่านได้ยากมากๆเลยครับ ซึ่งผมจะลงแบบ หกสิบ พลังงานนะครับ และไอ้เจ้าด่านศูนย์พลังงานเนี่ยเป็นด่าน challenge นะครับ ซึ่งด่าน challenge ด่านเนี้ยผู้เล่นใหม่ครับทำใจไว้เลยครับว่าคุณผ่านไม่ได้แน่นอน เพราะด่านนี้ตัวละครคุณต้องเต็ม ตัวละครคุณต้องเยอะครับ คุณถึงผ่านได้นะครับ แต่ถ้าคุณผ่านได้ คุณก็จะได้รับไปเลยครับ ยี่สิบ เพชรฟรีๆครับ และก็จะมีอาสายไหมครับ สายไหมบวกหนึ่งร้อยครับ สามสี่นะครับ โอเค ไปดูด่านกันเลย ซึ่งทีมของผมเนี่ยมันใช้การฮิวเลือดครับ เป็นการยื้อ turn heal เลือด แล้วก็ใช้ฟ้าผ่าลงตุ้มๆ อะไรประมาณนี้นะ เป็นทีมแบบว่าสายยื้อ turn หน่อยๆ นี่ครับ ก็ประมาณนี้เลย โอเค ไปลุยกันเลยครับ ซึ่งถ้าคุณมีพวกอาคาอินุหรือบุลเลตอะไรอย่างเงี้ย ก็จัดทีมแบบอื่นก็ได้นะครับ ซึ่ง ผมคิดไม่ออก เอาตรงๆเลยผมคิดไม่ออกครับว่าด่านเนี้ยผมจะจัดทีมแบบไหนดี เพราะผมไม่มีพวกอาคาอินุกับบุลเลตทำให้การเล่นเนี่ย มันค่อนข้างจะยากโคตรๆเลย ซึ่งตอนแรกจะเล่นเป็นหนวดดำของ Treasure Map แต่พอเล่นไป damage ก็ไม่ถึงเลือดก็ไม่พอ <laughs> ไม่รู้ดิ มันยากชะมัดเลย ผมเลยมาตัดใจเล่นทีมแนวนี้ซะเลย ก็มาถึงครับ มาทำการปิด skill ไม้ตายของทั้งหมดครับ สิบห้า turn นะครับ ปิดไปเลย สิบห้า turn ครับของทั้งหมดนะครับ ก็ตรงนี้เราก็กดสลับตัวไป เพื่อลดเวลาครับของการปิดการ skill ไม้ตายนะครับ แล้วก็ ตีๆไป ศัตรูกลุ่มที่สองครับ ก็เหมือนเดิมครับ กดสลับตัวแล้วก็ปล่อยให้ไคโดบูมไป ศัตรูกลุ่มที่สามครับ ทำเหมือนเดิมเลย เราจะมายุ่งยากครับ ตรงศัตรูกลุ่มที่สี่กับห้าครับ ที่เป็นบอสกับรองบอสนะ ศัตรูกลุ่มที่สามครับมาถึงครับ มันจะทำให้ skill ไม้ตายของเราครับเต็ม max เลยนะครับ เพราะฉะนั้นครับ คุณไม่ต้องยื้อ turn ก็ได้ ถ้าคุณล้าง buff ไอ้เจ้าปิดกันไม้ตายออกนะ ซึ่งพอศัตรูกลุ่มที่สามมาครับ มันทำให้ skill ไม้ตายของทั้งหมดครับเต็ม max เลยนะครับ แล้วก็รองบอสครับรองบอสคือเลลี่ครับ ก็มาถึงครับจะล็อกโซ่ครับตัวล่างสุดแถวล่างสุดครับสองตัวครับสิบ turn นะครับแต่ถ้าคุณมีอาบิลองครับจะลดเหลือแค่เจ็ด turn นะครับ อาบิลองอันนี้นะ อ่า อันนี้ครับที่เลเวลสามครับทำการลดเหลือแค่เจ็ด turn นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับสลับตัวไปก่อน แล้วพอเข้า turn ที่สองครับมันก็ทำการ buff เกราะเป็นเกราะเป็นครั้งครับซึ่งไอ้เจ้าเกราะเป็นครั้งของเลลี่เนี่ยมันจะเป็นเกราะลูกแก้วนะครับอย่างเช่นใน turn นี้ ต้องเอาลูกแก้วสีเขียวสองลูกครับตีมันเกราะถึงหายไปนะครับซึ่งเกราะของมันเนี่ยจะเปลี่ยนสีทุก turn นะครับจะสุ่มเปลี่ยนสีทุก turn นะครับ มีก็มีสีเขียวสีฟ้าสีแดงสีม่วงสีเหลืองครับมันจะสุ่มทุก turn เปลี่ยนไปทุก turn นะครับ ก็ตรงนี้ผมจะใช้ skill ของมาเจแลนครับติดพิษไปเลย คือถึงคุณจะล้าง buff เกราะมันออกได้เนี่ยแต่เลือดมันก็เยอะนะตีตายยากโคตรๆครับเพราะฉะนั้นครับผมแนะนำพิษครับจะผ่านได้ง่ายขึ้นนะครับใส่พิษไปซะ แล้วก็รอเวลาครับ นี่ครับ turn ต่อไปครับมันก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเห็นไหมคือมันเปลี่ยนไม่ซ้ำสีนะครับบางทีก็เป็นสีแดงสีฟ้าสีเหลืองสีม่วงคือมันจะเปลี่ยนสุ่มอย่างนี้ครับไปเรื่อยๆนะครับ ทีมนี้อาจจะต้องมาเสียเวลากับการยื้อ turn ตรงนี้สักหน่อยแต่เป็นทีมที่มันสามารถผ่านได้แน่ๆเลยล่ะ แต่จะเสียเวลาตรงการยื้อ turn หน่อยนะครับ ยื้อ turn ไปเรื่อย คือพิษของมันจะแรงครับมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับทุก turn จะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับก็อีกสอง turn ครับมันก็ตายแล้วครับ ตอนนี้พิษอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แล้วครับ พิษจะแรงขึ้นเรื่อยๆเลยนะ turn นี้ครับมันก็ตายแล้วครับ โอเคเรียบร้อยครับต่อไปคือบอสครับบอสลูฟี่ครับซึ่งบอสครับเป็นบอสที่เลือดเยอะมากๆและก็มีสองชีวิตนะครับมีสองชีวิตเลยนะมาถึงครับบอสครับจะเปลี่ยนสีตัวเองครับเป็นสีเหลืองครับแล้วก็เปลี่ยนลูกแก้วทั้งหมดครับเป็นลูกแก้วมืดมนนะครับแล้วก็จะล็อกลูกแก้วหนึ่ง turn นะครับและตัวของมันครับก็จะมี buff หกเหลี่ยมครับกันการเพิ่ม turn ครับเก้าสิบเอ้ยกันการเพิ่ม turn ติดพิษและก็ลดเกราะครับเก้าสิบเก้า turn นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็จะปล่อยผ่านไปหนึ่ง turn ก่อนครับ มันจะลดเวลาของ skill ลงหนึ่ง turn นะครับทั้งหมดเลยเนี่ย Turn ที่สองครับมันทำ damage ใส่เราครับซึ่ง damage มันแรงมากๆเลยนะเลือดของเราต้องเยอะครับ แนะนำครับเลือดต้องเยอะนะครับ ผมจึงเอาไอ้เจ้าเรือของหนวดขาวมาใช้ครับถ้าคุณใช้เรืออื่นเนี่ยอาจจะตายไปแล้วนะเพราะมัน <laughs> มันไอ้นี่แรงมากๆครับมัน damage มันแรงมากๆครับเพราะฉะนั้นครับผมแนะนำครับว่าให้ทีมของคุณเนี่ยนะมีเลือดมากกว่า สามหมื่นห้าพัน นะครับควรจะมีเลือดมากกว่า สามหมื่นห้าพัน นะครับไม่งั้นตายแน่นอนครับ skill สวยงามเหมือนเดิมครับคู่นี้
マンシェリーちゃん様。ご一緒にいかがですか？はいです。私も行きます。
โอเคแล้วผมก็จะปล่อยไปหนึ่ง turn ก่อนครับ เพื่อผมจะสะสม damage ของคาตาคุริครับ คาตาคุริยิ่งโดนโจมตียิ่งมี damage แรงขึ้นนะครับ damage ไม่ตายนะ อ๋อครับพอมันปิดกั้นอ่าพอ turn นี้ครับมันจะทำการ buff ตาบอด เก้าสิบเก้า turn และก็ buff ทำให้เรากด perfect ได้ยากยิ่งขึ้น เก้าสิบเก้า turn ครับซึ่งตรงเนี้ยเมื่อมัน buff ตาบอดกับ buff กด perfect ได้ยากยิ่งขึ้นแล้ว turn นี้ผมแนะนำให้ตีซะถ้าคุณไม่ตี turn เนี้ย turn ต่อไปมันจะทำให้เราติดช็อตและติดใบกับตันครับนี่แหละต่อไปคือยุ่งแน่ๆเพราะฉะนั้นครับถ้ามันใบอ่าถ้ามันใส่ตาบอดปุ๊บต้องตีมันให้ตายใน turn นี้ครับเพราะ turn ต่อไปผมว่าคุณไม่รอดแน่นอนครับและก็ลูฟี่ครับอย่าเอาตัวละครที่สามารถลดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์อย่านะครับตัวละครที่สามารถลดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์เช่นไคโดตัวเนี้ยถ้าไคโดกด skill ไม่ตายปุ๊บลูฟี่จะฮิวเลือดขึ้นมาเต็มหลอดครับและก็จะล้าง buff ทุกอย่างออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นครับห้ามเอาตัวละครที่ลดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์มาโจมตีมันนะครับ ผมจะใช้ skill ของคาตาคุริครับ damage สะสมอยู่ที่ เก้าแสน เองนะ ก็ พอได้อยู่แหละ คาตาคุริไปเลย คือ damage ของมันอาจจะไม่แรงครับแต่ buff มันแรงอยู่นะ โอเคมาตีกันเลยครับ โอเคครับแล้วก็มันก็จะคืนชีพขึ้นมาหนึ่งรอบครับซึ่งการคืนชีพของมันครับจะมีเลือดขึ้นมาประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และมันก็จะ buff ไม่ตายสอง turn ครับแล้วก็จะลบ buff ทั้งหมดของเราออกไปครับและก็จะ buff บ้าคลั่ง เก้าสิบเก้า turn ครับซึ่ง damage มันจะแรงขึ้นประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ และนี่คือ buff ไม่ตายสอง turn นะครับซึ่งตรงจุดนี้มีสองทางเลือกครับง่ายๆเลย หนึ่ง ทำ damage ใส่มันให้ตายซะโดยการใช้ skill ไม่ตาย สองครับ อาทำ damage ใส่มันโดยการใช้ skill พิเศษตอนจบ turn ครับ ประมาณนั้นนะ หรือจะล้างออกก็ได้ครับ แต่การล้างออกเนี่ย ค่อนข้างจะลำบากหน่อยนะครับ เพราะคุณต้องหาตัวละครที่สามารถล้างออกได้มาใส่แทนหนึ่งตัว ทำให้คุณเสียช่องตัวละครหนึ่งตัวครับ ก็เอาเป็นว่าทำ damage ให้มันให้มันตายซะ หรือทำ damage ตอนจบ turn ให้มันตายซะ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมจะใช้เอเนลครับ ระเบิดมาเลยพี่ บูม เรียบร้อยครับ ก็ประมาณนี้นะ เป็นทีมที่ผ่านได้แน่ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่การเล่นอาจจะนานสักนิดนะ แต่ก็ผ่านได้ครับ ใครมีก็ลองจัดทีมตามผมก็ได้นะ ส่วนถ้าจะถามครับว่าตัวไหนแทนตัวไหนได้ ก็ที่บอกไปครับว่าแทนกันแทบไม่ได้เลย <laughs> เดี๋ยวผมจะพยายามหาทีมที่ผ่านง่ายกว่านี้ลงให้ดูแล้วกันนะครับ จะพยายามดูนะ ซึ่งแต่มันยากอะ <laughs> แต่มันยากอะคือทีมอื่นๆเนี่ยมันก็ ลองผมลองเล่นมาหลายทีมแล้วนะ damage ไม่พอเลย คือด่านมันยากจริงๆครับ โอเคครับ ยังไงก็ไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ สวัสดีครับ